Bán này. này. Đây muông. Bán con bố mẹ thọt tới đi. Ờ. フォーマンフォーアップだ。<laughs> อาิดบ่บันนีออ้ลงแล้วบัดลงมาบัดเนขึ้นภูลงห้วยนะกับการท่องเที่ยวไปตามธรรมชาติกับวันหยุดหรือว่าวันหยุดไทยอาทิตย์ของบ่าวจังคากะได้ออกมาท่องเที่ยวส้ม พาพี่น้องเอฟซีทุกท่านสมธรรมชาติเนาะ ของเมืองยมราชเดี๋ยววันจะค่ำจะพาท่านผู <keyboard 1970> ้ชมมาเลาะเบิ้งบ้านท่านก่อนเนาะก่อนจะเดินทางไปหาคนดอนเนาะถามภาษาสะบานคนดอนอยู่บ้านกระจามเมืองบุรพาแขงมมวนแต่ว่าก่อนจะไปก่อนจะไปหาคนดอนนั้นเขาจะพาท่านผู้ชมนี่เลาะเบิ้งบ้านท่าจุนก่อนเนาะ นีประมาณจากหลังก็อันนี้จะเป็นบ bon อนบอนลิเล็กน,น้อยนะประมาณหกเหลังคาเงินน,นา่อะกันออนท่บ้านผ้าโจนเนาะสบายดี bài con Bán tha chuột là nó này nó oh. à, ah. lăng hết bị sáng chú ở này Nâng nín nâng nó Sơn tha mẹ bán tha chuột thôi này Vâu Lào thương ạ à. Vâu Vâu phát xả lào thương lươi bọ Phát xả nè nó ừ. Tổng hoa khoai hơn ớn ở đây Bán theo này ่อเออเรียกเลยเออเข้ <c oughs> เาใจแล้วจังน,นะโ <c oughs> อ,อ้นี่เนะาะธรามบูชมอันนี้ก็เป็นเชียนซา,านบ้านซองพี่น้องชาวบ้านทาน่าโจรเป็นบ้านสุดท้ายของเมืองยมราชนะเนาะเป็นบ้านสุดท้ายแล้วต่อไปเป็นบัวรพ่ามันบ,บ่ตอนนี้ออบ้านยังต่อไปนี่ยความความคัวและแม่ดินบรพ่าอะไรหรืบ้านเพียงกตัวความคั่วไปกระจาม บ้านเออได้ยินแต่เพลงเพื่อนว่าบ้านซอกกระจามเนาะบ้านบ้านคนดอนนะยุใสบ้านคนดอนเออเพื่อนบอกกระจามก็มีเนาะก็ยุใสอีกบนนี้เออเหมาะพอดีอยากไปนำเสนออยากไปสัมภาษณ์เพื่อนเอออยากหัวพ่อแม่พ่อคนลาวเนาะพ่อแม่คนลาวผัดลูกผัดดอนคือฝรั่งมันบ่เออก็เลย เมื muitas, ่อเมื่อบ้านพุทธแต่ก่อนเรามาอยู่นี่เมื่อวานนี่เมื่อวานเมื่อซื้อมาอยู่นี่เนาะ๋ยดยดยเดี๋ยวสอนะอพี่เดกระจาบเนาะพ่อแม่เป็นคนเล่าเรนาะเล่าธรรมดาใส่จามไหวอยนเออเอาเข้าใจได้ไหมเด้อเข้าใจได้ไปเลาะเบื้งบ้านก่อนเ้าเข้าบนนี้ ตองเาใาญ่แท uhm ่เนาะอันนี้แหละท่านผู้ชมเลยถือว่าก็เป็นครั้งแรกเนาะที่บาลตังค์ได้มีย่างยังยังบุทนได้มายังบุท่านได้ไหมก็จังหวะนี่แหละเบิ้งเบิ้งตามมันดินฟ้ากาดเวลาเราก็เป็นครั้งแรกที่บาลตังค์ได้ออกมาเลาะเบิ้งภาพวิถีชีวิตอยู่ขอบเขตนี้นะ ซึ่งบัตเตคําได้เริ่มออกจากเมืองยมราชมาเนาะและ้วก็ในคลิปก่อนท่านบัตเตคําก็พาท่านผู้ชมไปเบิ่งการผ่าป่าของพี่น้องชาวบา้านพูนแก้วเนาะอยู่อยู่อันนองบ้านพูนแก้วนะก้ะรู้สึกว่าม่วนซื่อหลายแล้วก็ต่อจากนั้นลราบัตเตคําก็มาเดินทางมายังบ้านท่าจูนเนาะก่อนจะเดินทางไปเบิง่งคนดอนอยู่บ้านกระจามเนาะเดี๋ยวบัตเตคําจะพาท่าัมบุสมเลาะเบิง่งบ้านเฮือนเพื่อนก่อนนี้เนาะ นี่ก็เป็นเงินซานทรงลาวทรงลาวเดิมเลยเนาะท่านผู้ชมอืบ้านนี้มีวัดบ่อยบ่บ่มีเนาะบ่มีวัดเนาะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศโอ้ห่มเย็นขนาดท่านผู้ชมบ้านเฮือนเพิ่นนี่สบายดีไปเช่นไรนี่ เออไปลินตามกลางบ้านป้าน้องเฮือนหลัง nah. นี้นี่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดโดนแล้วบ่นี้ไปเชิดเลยบ้านบ้านให่เล้องบ้ามัเยอะอาอมันเลาะเลาะลินเออเลาะลินนี่เนาะท่านผู้ชมโอ้เฮือนเพิ่นนี่อันนี้ก็เป็นเฮือนพ่อแม่ประชาชนเท่าไรแล้วเนาะเพิ่นเอาไม้ไม้เฮี้ย จากธรรมชาติมาซับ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 เล้วก็สารสารลายสองเนาะสารลายสองกเจ้าเฮือนพันยู่บอนี่เนาะโอ้โอเฮือนหลังนี้ท่านผู้ชมเป็นเฮือนหลังที่เก่าแก่ที่สุดเล่าตามที่บ่อสคำได้เห็นมาเน,นะาะเพาะจักปีละเด้นี่เพุ่นยังมีคนอยู่อยู่บอเฮือนหลังนี้เนาะเพุ่นเฮ็ดด้วยไม้จนบ่นเลยนี่ เป็นเฮือนแบบดังเดิมสุดเลยนี่มุงด้วยไม้แป้นแล้วก็ข้างกับเอาไม้แป้นเนาะทุกอย่างเป็นไม,ม้มัดธรรมสมจะมีคนอยู่หรอบอ๊นี่น่ทาทับทสม เป็นเพื่อนแบบดังเดิมสุดๆเลยนี่เนาะนี่นเห็นบ่หลังคาจะปุ๊กเทิบขึ้นน่อนี้นหละเนาะเฮือนลาวตะกี้นะเพื่อนจะมุงด้วยไหมเพราะว่าวัสดุตะกี้และแม่นจะบ่มีสังกะสีเนาะเพื่อนจะใช้ไม้จากธรรมชาตินี้จนมดหน่นยแล้เนาะน,นอกจากหญ้าคาแล้วกับอนอกจากใบใบไม้นะที่เพื่อนเอามา มุงแล้วกัผู้ที่มีฐานะแน่เพื่อนก็จะใช้ไม้แป้นนี่แหละในการปลูกสร้างือนซานในเมื่อก่อนเนาะโอ้มันจักั้่าตปีแล้วได้นีนได้หลายเส้นคนแล้วนมพอเบึ่งนี่เนาะหันมาทางนี้ก็จะเป็นเฮือนอ่ายุกไม้เนาะประยุกขึ้นมาแน่ก็มีทางกัะเบื้องไม้เนาะปลุกเน้นหนาทาวน์น่าสบายดี เออเจ้าเฮือนเพิ่นบ่อยู่เนาะหลังนี้เนาะเออเพิ่นบ่อยู่ละเนาะเฮือนเพิ่นกะโอ้ปลูกหกทรงที่สวยงามอีหลีปกได้จักปีแล้วนี่อ๋อหากแล้วปีกายนี่เนาะก็ยังใหม่อยู่ตัวนั้นคือสิโดนแล้วเนาะเนาะเออคือสิโดนเติบแล้วเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเลาะเบิ่งอ่าบ้านเฮือนเพิ่น น้ำเซ้ยี่ใส่ไหนอยู่ใกล้ๆนี่วะโอ้โอเป็นบ้านแคมเซ่ท่านผู้ชมเป็นบ้านที่อยู่แคมเซ่เลยเน,ะนาะน่าจะมีให้หน้าหัวสวนเพราะว่าอยู่อยูแ่แถวแคมเซ่น,นี่นะจะเป็นครั้งแรกที่เบ้าเสียงค่ำได้มาเที่ยวบ้านท่าโจนจะ้ะรู้สึก ดีใจเนาะที่ได้มานําเสนอบ้านทะจนซึ่งเป็นบ้านสุดท้ายเ,าเ,าปเป็นบ้านสุดท้ายของเมืองยมราชเนาะที่ปุ๊กเลาะเรียบตามแคมเซ่นี่โอ้เราเข้าเพื่อนทผู้ชมเลยเราเข้าประยุกนี่อ้าตัวจนได้ไซส์ันใดขึ้นบ่เอาน้ำท่วมไหมโอ้เราเข้าเพื่อนปุ๊สูงป,ปุ๊สูงอีลีเนาะ อยู่ไซ่ห์บนเซฮะ,ะเซบนนี่บังฟาทำผสมไปบงเซก่อนฝันว่าอยู่ใกล้เนี่ยอันนี้กับเล้าข้าเนี่ยทำผสมเล้าข้าเนี่ยโอ้บนบงบนอ๋ออยู่แคมเซเลยเนาะแคมน้ำเซเลยเนี่อ๋อนี่ท่านผู้ชมแคมน้ำเซเลยโอ้เด็กน้อยกำลังอาบน้ำอยู่ครับฝันกำลังอาบน้ำอยู่อ๋อวิวงามมิลิเลย อ๋อสวยงามอีหลีนรู้สมปิดถือว่าเป็นจุดที่วิวสวยงามอีหลี่นนาะบอลน,นี่เป็นท่าน้ําท่าเหือที่เพื่อนลงมาไสสวยน้านี่นี่ตอนแรงๆเราเพื่อนลงมาเอาน้นตักน้ําหรือว่าอามน้ําอยู่นี่หน่อยเนาะนี่นนมีสายท่อใดอเพื่อนนี่ลงไปนี่โอ้งามอีหลีนผู้สมวิวทิวทัศน์นี่เนาะมีผ่ามี สวยงามอีเลยโอ้อันนี้เราเป็นธรรมชาติหร่งน้ำเซนี่ท่านผู้ชมนี่ตึกโอ้แต่ก้อนแต่ก้อนพ่นไซด์ได้ได้โป้นน้ำวะ ได้ไดน้ำเข้าหน้าแซงเนาะแต่ว่าเพื่อนบริได้ใส่แล้วโอ้อยหญ้าคาเดยเพื่อนเอามาไว้ยอันไผ่หญ้าเนาะเพื่อเอาไปมุง่งมุงเฮือนก็นได้มุงที่อยู่อาศัยนี่นะแล้วก็มุง่งให้หน้าหัวสวนก็นก็ได้ทรามภูสมวันนี้เป็นไดแต่ก่อนเป็นไดที่ป่มน้าเข้าหน้าแซงเนาะเพื่อนจะใส่ตัวนี้แต่ปัจจุบันนี้บริได้ใส่แล้วเนาะเดี๋ยวเขาจะละเลาะเบื้องบ้านอ่าบ้านท่าโจนนี่จักหน่อยแลวก็สิบห้าท่านผูุสมหัน ไปยังไปเบิ o, đ đ ้งคนด่อนเนาะตามที่เพื่อนเล่าเปเท่าฟังคนดอนเนาะกระนกจากเฮือนที่เข้าแก้ดังเดิมแล้วก็ยังมีเฮือนที่ประยุกใหม่เนาะซึ่งเพื่อนได้เห็ดเฮือนเวลาเฮือนก่อเนาะก็ถือว่าจเจริญขึ้นพอสมควรละทำเสมเป็นบ้านแชมเซ่ ต้นไม้ต้นตอกเพื่อนถือว่าบ้านนี้นี่ก็เป็นบ้านเก่าแก่ดั้งเดิมสมควรนี่เนาะสบายดีสบายดีพ่อบ้านท่าโจรเท่านี่เพื่อนยู่มาเหิงแล้วบ่พ่อคู้มยี่บ่จักเส้นโคนล่ะโดนเติมอะไรเนาะทางทางผู้เท่าพูเนาะ เดี๋ยวเขาจะไปถามมึงท่างผู้เดาอันนี้มานั่งลิน,น,ลน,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 นซื้นนอทีนน่นั่งลินเย็นเนาะถือว่ายามใบใบไปสิกะมานั่งซุ่มกันเนาะไอ้น้องนั่งลินเย็นสักเพืพเ่อนสนักแฟนในเฮือนซานเพ่อนโอ้อยู่ไกลอ,อยู่กองหม่มกกขามกามกาม,มากมีมากม่วงเจ้าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปหาเขาห่ที่ทางนั้นที่ถามมึงว่าบ้านเพื่อนนี่เพื่อนอยู่มาดนสักใดแล้วเนาะสบายดี สบายຍ e ີປາໂ n ໄພເອງບໍ່ຍ່ານີ້ອາມຸງທຽງມຸງທຽງເອົາໄວ້ມຸງທຽງບໍນີ້ໆໆໆເຫັນບໍສີໄມ້ໄດ້ມືຈາກຍ່າຄານີ້ເນາະียงປມ o ງທຽງໃຫ້ຊາວໃຫ້ຊາວນາເດປາກໍາລ2 ความสุขของคนบ้านเฮานี่เนาะฟังวิทยุอยู่กันสองเท่าป้าพ่อซื้ออย่างเกาะขออนุญาตถามเนี่ยน้อยซื้อน้อยเมียอพ่อไหนเตื่อยเตื่อยโอ้ผู้สาวคนทวิตตี้นี่ที่เอานี่ผู้ที่สองแล้วขออนุญาตเลยเด้อขออนุญาตถามเลยเด้อยอดย้ายม้วนหัวโอ้ไปเห็นกันยุ้ยไซเนี่ย เห็นอยู่บ้านนี่เลยเห็นละมักเอาเลยมันบ่เออขออนุญาตถามพ่อหน่อยว่าบ้านท่าโจรเท่านี้พ่อฮู้โยเป็นอย่างเพื่อจะใส่เสื้อบ้านท่าโจรอ้าเกี่ยวไม่ความเกี่ยไม่ห้าสิบที่เกไม่ห้าสิบที่แล้วมีเพืตั้งบ้านมึงเออบ้านนี่เขาตั้งกี่แล้วมีทีสามลังเฮือนทำอิดเหรอเนาะทำอิดง่ายมาแต่ โอ้คาแต่คุณ่างนี้มีแต่โจรโจรแต่โจรคนเท่านี้แล้วเป็นโจรนเลยเออหลักงัวหลวักควายหลักความอยู่นี้หลักความอยู่นี้อยู่ท่าน้ำตัวนี้อ,อ่านท่าลำตัวนี้ที่โมนี่นี่ยังมีแต่ปลาไม่ปลาตอกมัดเออพวกชิลักนะเนาะมาแล้วนะมาข้ามอยู่ท่านี้อเออก็อิตั้งซื้อบ้านท่าโจรนีน่ แบบมันมีกลุ่มกลุ่มคนที่มักลักควายตะกี้เนาะแดีวบัดนี้เพื่อนมาตั้งบ้านเนี่ยามเลยบัดนี้เนาะยาำเลยท่าโจรเลยตั้งบ้านได้ี่สิบสองตั้งตั้งบ้านท่าโจรนี่ตั้งแต่พันกว่าร้อยสี่สิบสองถือว่าตั้งมาดักท่าโจรนั่นโดยเฉพาะเลยเนาะมาแล้วก็เป็นจับล้เลยเนาะโอ้แต่สมัยสมัยฝรั่งฝรั่งเศสเข้ามาปกครองลราเขาเนาะ โดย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 เอาเอ้าเอาเอาขอบใจหลายๆขอบใจนี่เพื่อนกำลังกินกำลังปอกหน้ำไม้หน้ำไม้เนาะไปหาเองค่ะแม่ไปหาเองหาเองเลยไก่เขาะหาหน้ำไม้นี่ออเแคมบ้านนี่นะอ๋อหาแคมบ้านนี่เนาะหน้ำไม้เพื่อนเรีว่ากินกินข้าวง่ายแล้วกินข้าวแรงครับบ่จิ้นข้าวแรงตัวนี้เนาะกินข้าวอาหารแรงเพื่อนเนาะนี่ท่านผู้ชมอ่ะอันนี้กะกะไรฮู้ คร่าวๆเกี่ยวกับประวัติของบ้านท่าโจ,จนเนาะทางพ่อน้อยเนาะพ่อน้อยที่เพื่อนได้เล่าเกี่ยวกับประวัติที่เพื่อนสร้างตั้งบ้านท่าโจนนี่มานะแต่ปีพันเก้าร้อยสี่สิบสองปีพันเก้าร้อยสี่สิบสองตั้งขึ้นมานี่ก็แม่นเพื่อว่าถ้าดักท่ารัดโจนที่ขาเจ้าไปลักงัอลักควายเนาะมานี่แหละค่ะคือว่าตั้งเป็นหมู่บ้านขึ้นมาเลยเพื่อปราพ,พวกโจนนั่นนะตั้งแต่สมัยก่อนเนาะ จะไหนก็ฝากท่านผู้ชมติดตามท่าผู้ชมเป็นน้ำกันเดี๋ยวจะพาเลาะลาบ้านอีกก่อนจะไปเบิ่งคนนอนอยู่บ้านกระจามเดี๋ยวไปกันนะพ่อเนานไนะไปก่อนเดี๋ยวไปกันงานพอเท่าน้อยนี่เนาะเดี๋ยวเขาจะพาะท่านผู้ชมเลาะไปอีกเนาะท่านผู้ชมเนาะถือว่าเงานเพวกนนี่ตั้งอยู่เหลียบฝั่งเซเลยเนาะท่านผู้ชมโอ้โหคอกแบบนี่ อขอกแบเพื่อนนี่ทา่านผู้ชมหมูเนาะอยู่รุ่มเนาะแบอยู่สันเทงิงแบแบ่เราจะอยู่สันเทงนิทงเนาะท่านผู้ชมหมูเราจะให้อยู่สันรุ่มเนาะถือว่าเฮือนสองสันปุ๊กให้สัตว์เลี้ยงเพื่อนโอ้ยเอาลูกเอาเต้าเนาะอยู่เฮือนนี่แหละยามเที่ยงเที่ยงนี่นี่เฮือนเพื่อนนี่จะอยู่ไกลๆครับน้ำเซเลยนี่น้ำหมดท่วมฮะท่วมบอกมาขึ้นซ้ำเลยฮะ มันขึ้นซจำเลยมันยามน้ำขึ้นนี่จุตะล่างเลยตโตปีกี่นี้บมท่วมตีเออเห็นว่าปีกี่นี้ปลอดภัยเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่นีนนน่นี่เครื่งองมือหาอยู่หากินพอนีท่านผู้ชมนี่เห็นวะเป็นเครื่องมือที่ไซสหาอยู่หากินมาแต่บู้หาหน้ากา่นเนาะสมมืิเนี่ก็ยังไซสอยู่ทา่านผู้ชมในคลิปก่อนก่อนั้นที่บ่าวตึงค่ำไปเบิง้ง เพื่อนผ้าป่านะเพื่อนก็ใส่ซุ่มนี่แหละซักเอาป่าโอ้ได้หลายสมควรเด้เต็มสองสามข่องคุณนะมันก็แหงหัวหนี้เนาะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเราเบิ่งบ้านเพื่ออีกคนนึ